คราวหนึ่งธุดงค์ไปกันสามองค์ตามแนวโขดเขา มีท่านพระอาจารย์ขาววัดถ้ำกลองเพลนจังหวัดอุดร และพระอาจารย์มหาทองสุขสกลนครออกติดตามธุดงค์สัญจรตามป่าดอนแดนดงพงไพร ไปถึงช่องแคบจะขึ้นเขานั้นต้องตรงไปให้บังเอิญมีช้างตัวใหญ่หากินใบไผ่ขวางทางพอดี ไม่มีทางใดจะหลีกหลบไปให้ไกลจากช้างที่กินใบไผ่พุงกลางยืนขวางทางน่ากลัวตัวนี้ พระอาจารย์มั่นบอกท่านอาจารย์ขาวในทันทีพูดกับช้างพลายใหญ่ตัวนี้อย่ารอรีขอทางผ่านไป พระอาจารย์ขาวก็กล่าวคำกับช้างทันใดว่าพี่ชายเราขอพูดด้วยพี่ชายจงช่วยหลีกทางให้เรา ครั้งแรกได้ยินมันหยุดกินใบไผ่ทันทีครั้งที่สองได้ยินวจีหันมาทันทีหูกางงายาว พอเห็นดังนั้นไม่เนิ่นนานพระอาจารย์ขาวก็พูดต่อเป็นเรื่องเป็นราวพวกเราขอทางสักหน่อยได้ไหม ขอให้พี่ชายหลีกทางเราพอผ่านไปได้หากพี่ชายยืนขวางทางไว้เรามิกล้าเดินไปดอกนา พอพูดจบพลันช้างตัวนั้นหันหน้าออกไป เอางายาวๆสอดไว้กลางกอไผ่ไม่มองหันมา พระอาจารย์มั่นเห็นดังนั้นจึงเอ่ยวาจาว่าพวกเราไปได้แล้วนะเขาไม่มาทำอันตรายเขาเปิดทางแล้วให้พวกเราก้าวเดินผ่านไปจึงพากันผ่านพ้นไปได้เดินเฉียดช้างพลายใกล้เพียงหนึ่งวา เผอิญพอเดินผ่านช้างไปได้ประมาณวาเศษ ขอกลดท่านอาจารย์มหาทองสุขซึ่งเดินอยู่หลังสุดก็ไปเกี่ยวเอาแขนงไม้ไผ่เข้าพอดีปลดยังไงก็ไม่ยอมออกต้องพยายามปลดอยู่นานจนเหงื่อโชกไปทั้งตัวเพราะกลัวช้างมากเมื่อผ่านกันไปหมดแล้วท่านอาจารย์ขาวหันมาพูดกับมันว่า
พี่ชายเอ้ย พวกเราผ่านมาแล้ว ขอให้พี่ชายหากินได้ตามสบายเถิด
พอจบลงเท่านั้นเสียงมันลากกิ่งไม้ดังฟูดฟาดขึ้นทันทีเมื่อไปถึงที่พักแล้วท่านอาจารย์มหาทองสุขกราบเรียนถามท่านพระอาจารย์มั่นว่า
ขณะนั้นท่านอาจารย์ได้กำหนดดูจิตมันบ้างหรือเปล่าครับว่าช้างตัวนั้นน่ะมันนึกอะไรบ้าง เพราะตอนแรกมันทำท่าทางตึงตังราวกับจะขยี้พวกเราให้แหลกละเอียดไปในขณะนั้น แต่พอทราบเรื่องแล้วกลับรีบหันหน้าเข้ากอไผ่เอางายาวๆสอดเข้ากลางกอไผ่และยืนนิ่งเหมือนสัตว์ไม่มีวิญญาณ
ทำไมจะไม่กำหนดดูมันเล่า แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นนกและลิง เรายังกำหนดดูมันในบางเวลา นี่มันเรื่องถึงตายจะไม่กำหนดได้หรือ
เวลาท่านอาจารย์กำหนดดูช้างตัวนั้นมันคิดอย่างไรบ้างครับ
ที่แรกได้ยินเสียงพวกเรามันตกใจ จึงรีบหันหน้ามาอย่างรวดเร็ว เป็นท่าและความคิดจะต่อสู้ พอมองเห็นพวกเราซึ่งมีสีผ้ากาสาวพัดครองอยู่ มันก็รู้ทันทีว่าเป็นเพศที่เย็นและไว้ใจได้
มันรู้ภาษาที่เราพูดกับมันได้ไหมครับ
ทำไมจะไม่รู้ ไม่เช่นนั้นจะเอามันมาลากซุงได้หรือ
ขณะที่มันหันหน้าและสอดงาเข้ากอไผ่มันคิดอย่างไรบ้างครับ
ก็มันรู้เรื่องแล้วนั่นเองมันจึงให้ทางไม่คิดจะทำอะไร
ขณะที่พวกเราเดินผ่านมันมานั้นท่านอาจารย์ได้กำหนดดูใจมันตลอดทางผ่านหรือเปล่าครับ
และอีกหลายคำถามจนท่านพระอาจารย์มั่นพูดตัดบทว่า
นี่ก็จะพยายามคิดและถามเรื่องช้างไปตลอดคืนหรือยังไง จะไม่ต้องสนใจกับธรรมะธรรมโมอะไรเลยหรือ
พอถูกขู่เข้าเท่านั้นเรื่องช้างเลยจบลงทันทีเพราะกลัวท่านจะเข็นใหญ่